3 เหตุผลที่ควรซื้อหุ้น NuScale Power ราวกับว่าไม่มีวันพรุ่งนี้ NuScale Power SMR -0.44% ไม่ใช่การลงทุนสำหรับผู้ที่ไม่กล้าเสี่ยงแท้จริงแล้วบริษัทกำลังขาดทุนอยู่ในขณะนี้และอาจจะขาดทุนต่อไปอีกอย่างน้อยอีก 2-3 ปีแต่ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้สตาร์ทอัพพลังงานนิวเคลียร์แห่งนี้ก็น่าสนใจอย่างยิ่ง ต่อไปนี้คือ 3 เหตุผลหลักว่าเหตุใดนักลงทุนที่ก้าวร้าวมากขึ้นอาจไม่ต้องการรอจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ถึงจะเข้ามาลงทุนใน NuScale Power 1. พลังงาน NuScale อาจอยู่ในจุดที่เหมาะสมสำหรับพลังงานนิวเคลียร์ การสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบดั้งเดิมนั้นซับซ้อนใช้เวลานานและมีค่าใช้จ่ายสูงมากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์2แห่งสุดท้ายที่เริ่มเดินเครื่องในสหรัฐอเมริกาได้แก่โรงไฟฟ้าวอเตอร์ 3 และ 4 ในจอร์เจียถือเป็นอุปสรรคสำคัญต่อธุรกิจของ Southern Company ในระหว่างที่กำลังก่อสร้าง อย่างไรก็ตามปัญหาใหญ่ที่สุดคือโรงงานเหล่านี้ใช้เวลาก่อสร้างนานกว่าที่คาดไว้และมีต้นทุนสูงกว่าที่วางแผนไว้ปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเนื่องจากโรงงานเหล่านี้ล่าช้ากว่ากำหนดเกือบ10 ปีและมีต้นทุนการก่อสร้างสูงกว่าที่คาดการไว้ประมาณ2เท่า รูปแบบธุรกิจของ NuScale แตกต่างออกไปโดยมีแผนที่จะสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบแยกส่วนขนาดเล็กในโรงงานแนวทางนี้มีประโยชน์หลายประการ สภาพแวดล้อมของโรงงานช่วยให้ควบคุมกระบวนการก่อสร้างได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยให้มีประสิทธิภาพด้วยเนื่องจากเทคนิคการก่อสร้างจะได้รับการทำให้เป็นมาตรฐานและอุปกรณ์ต่างๆจะถูกนำมาใช้สร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์มากกว่า1เครื่องนอกจากนี้ห่วงโซ่อุปทานที่ได้มาตรฐานยังควรทำให้เข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญได้ง่ายขึ้นอีกด้วยระยะเวลาในการก่อสร้างควรสั้นลงเพื่อให้ NuScale สามารถจัดหาสินค้าให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและคุ้มต้นทุน นอกจากนี้ NuScale ยังได้ออกแบบโรงงานให้สามารถเชื่อมโยงโมดูลต่างๆเข้าด้วยกันได้ซึ่งหมายความว่าโมดูลขนาดเล็กหลายๆโมดูลสามารถเชื่อมต่อกันเป็นโซ่เพื่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับโครงข่ายไฟฟ้าหรืออาจวางเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กเครื่องเดียวไว้ข้างๆศูนย์ข้อมูลเพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับศูนย์ข้อมูลนั้นเพียงแห่งเดียวก็ได้ มีตัวเลือกมากมายสำหรับข้อเสนอที่ NuScale เสนอและเนื่องจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบแยกส่วนขนาดเล็กมีขนาดเล็กลงและสร้างขึ้นจากการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบแยกส่วนขนาดเล็กจึงมีโปรโตคอลด้านความปลอดภัยที่ได้รับการปรับปรุงซึ่งควรทำให้มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำโดยรวมแล้วเรื่องราวพื้นฐานของ NuScale Power นั้นน่าดึงดูดใจมาก 2. NuScale ไม่ได้พยายามที่จะลงทุนซ้ำ ความแตกต่างเล็กน้อยประการหนึ่งระหว่าง NuScale กับบริษัทอื่นๆในกลุ่มเดียวกันก็คือเทคโนโลยีของ NuScale นั้นไม่ได้ใหม่มากนักแต่สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันบริษัทบางแห่งในอุตสาหกรรมเครื่องปฏิกรณ์แบบแยกส่วนขนาดเล็กพยายามผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงที่ไม่มีอยู่จริง ดังนั้นจึงไม่มีห่วงโซ่อุปทานที่เชื่อถือได้เทคโนโลยีใหม่นี้อาจน่าทึ่งเมื่อเปิดตัวแต่ยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานทั่วไป อย่าประเมินความสำคัญของเรื่องนี้ต่ำเกินไปเป้าหมายของ NuScale Power คือการส่งมอบเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบแยกส่วนขนาดเล็กเครื่องแรกภายในสิ้นทศวรรษนี้แม้ว่าจะยังอีกประมาณ 4 ปี แต่เทคโนโลยีใหม่กว่าอาจต้องใช้เวลาอีกกว่า 1 ทศวรรษ และการผลิตในปริมาณมากอาจต้องใช้เวลานานกว่านั้น เนื่องจากจะต้องสร้างห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้น คุณอาจโต้แย้งได้ว่าผลิตภัณฑ์ของ NuScale Power เป็นเพียงการทำซ้ำซึ่งนั่นเป็นเรื่องจริงในหลาย ๆ แง่มุม แต่การใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่เพื่อปรับปรุงทางเลือกพลังงานนิวเคลียร์ที่มีให้ทั่วโลกอาจเปลี่ยนแปลงพลวัตในอุตสาหกรรมพลังงานนิวเคลียร์ได้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากความปลอดภัยของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กเป็นไปตามที่คาดหวังเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงจากเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่หลอมละลาย 3. NuScale Power กำลังจะได้รับไฟเขียว มีบริษัทอื่น ๆ ที่พยายามทำสิ่งเดียวกันกับที่ NuScale Power กำลังทำอยู่นั่นคือการนำเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วมาปรับขนาดให้เล็กลงอย่างไรก็ตาม NuScale Power กล่าวว่าเป็นเทคโนโลยีเครื่องปฏิกรณ์แบบแยกส่วนขนาดเล็กเครื่องแรกและเครื่องเดียวที่ได้รับการอนุมัติการออกแบบและการรับรองจาก NRC ไม่มีบริษัทอื่นยื่นขออนุมัติในลักษณะเดียวกันนี้ และการได้รับการอนุมัติเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานหลายปีพูดง่ายๆ ก็คือ NuScale มีจุดเริ่มต้นที่กว้างไกล ซึ่งอาจช่วยให้บริษัทมีข้อได้เปรียบที่สำคัญในฐานะผู้บุกเบิก เหตุการณ์สำคัญที่นักลงทุนควรจับตามองในปี 2025 คือการอนุมัติขั้นสุดท้ายสำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในโรมาเนีย ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่ 4 หากโครงการนี้ได้รับการอนุมัติ ก็จะกลายเป็นลูกค้าเชิงพาณิชย์รายแรกของ NuScale Power โดยจะนำเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบแยกส่วนขนาดเล็ก 6 เครื่องมาต่อกันเพื่อสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ขึ้น ดังนั้น NuScale Power จึงไม่เพียงแต่จะก้าวล้ำหน้าคู่แข่งในเชิงทฤษฎีเท่านั้น แต่ยังอาจเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพภายในสิ้นปีนี้ด้วย ที่น่าสังเกตคือบริษัทได้เริ่มสร้างส่วนประกอบสำคัญเพื่อเตรียมการสำหรับการอนุมัติโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของโรมาเนียแล้วดังนั้นหากได้รับไฟเขียวบริษัทจะเดินหน้าต่อไปทันที NuScale ไม่ใช่การลงทุนที่ดีสำหรับทุกคน นักลงทุนส่วนใหญ่คงไม่ควรซื้อ NuScale Power เพราะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆที่กำลังขาดทุน อย่างไรก็ตามหากคุณไม่รังเกียจที่จะเสี่ยงดูเหมือนว่า NuScale Power จะกำลังไล่ตามอย่างไม่ลดละ NuScale Power มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจในช่วงเวลาที่มีความต้องการพลังงานเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่ NuScale Power นำเสนอนั้นเป็นสิ่งใหม่แต่ใช้เทคโนโลยีที่เป็นที่รู้จักและเข้าใจกันดีและ NuScale Power ยังมีจุดยืนนำหน้าคู่แข่งทั้งหมดที่กำลังมองหาวิธีทำสิ่งเดียวกัน หากคุณเชื่อว่าการเป็นผู้นำนั้นสำคัญ NuScale Power อาจเป็นหุ้นประเภทที่คุณอยากจะซื้อในตอนนี้เนื่องจากหุ้นดังกล่าวกำลังใกล้ถึงจุดเปลี่ยนทางธุรกิจที่สำคัญ